อ้าวกะกราบสวัสดีและกะทักทายพ่อแม่พี่น้อง ชาวรถขุดรถดำของเฮาเนาะครับเนาะ กะมื้อนี้กะบ่ได้มีหยังหลายครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว มารีวิว เคลียริ่ง ทางเนาะครับสิขึ้นทาง โอ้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 คือดึงใส่เจ้าของ ยู่ออกจากเจ้าของเนี่ย ห้ามดึงไม้ใส่เจ้าของ มารีวิวเนาะครับกับคนขับใหม่ครับผม เอามาลองรถใหญ่เนาะครับเนาะเพิ่นมื้อนั้นเพิ่นมาลองรถน้อย มื้อนี้ก็เอามาลองรถใหญ่ลองเบิ่งเนาะครับมาเจาะ ลองเจ้า โคมัสุ PC 138 US เนาะครับเนาะ เอามาลองเบิ่งว่าฝีมือสิพอไปพอมาได้บ่ ตัวนี้สิเป็น control สากลเนาะครับบ่แม่น control โคมัสุ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคครับเพิ่นเข้าได้ทั้งสอง control เนาะครับเนาะเพราะว่ารถสองคัน control คนละอย่างเนาะครับเนาะ แต่เพิ่นเข้าได้แต่ว่าก็บ่ทันได้ให้เพิ่นย้ายเนาะครับผมเป็นคนย้ายให้เพิ่นก่อนเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ทันคุ้นกับรถเนาะก็ให้เพิ่นทำความคุ้นเคยแล้วก็รู้จักมักจีกับรถซะก่อนจังสิกล้าปล่อยให้ย้ายเนาะครับพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็มารีวิว การทำงานของเพิ่นเคลียริ่งเนาะครับว่าเป็นจังไดเนาะครับผ่านบ่เนาะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้รับชม แล้วก็ซอยเป็นกำลังเชียร์แรงใจให้เพิ่นนำเนาะครับเนาะ ว่าการทำงานของเพิ่น เป็นจังไดก็ซอยคอมเมนต์ซอยอันนั้นเบิ่งแหน่เด้อครับเพราะตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้เร่งบ่ให้เร่งรถแฮงเนาะครับเนาะให้เร่งซ้ำประมาณ 80% เนาะครับเนาะในการทำงานเนาะครับเนาะ ก็คือก็บ่แม่นว่าบ่ได้บอกเพิ่นดอกก็ปล่อยเลยนะครับให้เพิ่นขึ้นแล้วก็ปล่อยเลยนะครับ แล้วเพิ่นสิเฮ็ดจังใดกับรถเนาะครับเนาะ เอามา ทำความคุ้นเคยกับรถก่อนเนาะครับเนาะ ว่าในการทำงานเพิ่นเป็นจังไดเนาะครับ ก็ถือว่า ระยะทางประมาณ50เมตรที่เพิ่นเคลียร์มานี่ก็ยังบ่ ก็ถือว่าโอเคเนาะครับถือว่าผ่านใช้ได้ แต่ว่าก็อยากสอบถามความคิดเห็นชาวพี่น้องมืออาชีพของเฮาเนาะครับเนาะ ว่า <coughs> เป็นจังไดแน่เนาะครับเนาะ แต่เท่าๆที่เบิ่งๆแล้วก็ถือว่าเพิ่นก็ประสบการณ์มาสูงอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าให้ขึ้นขั้นใดก็ถือว่าขึ้นได้อยู่เนาะครับเนาะ control แนวใดก็ไปได้อยู่ เบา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  ยังเคาะยังเคาะอยู่ครับยังเคาะอยู่ พยายามจับให้นิ่งเนาะครับ อย่าฟังอย่าบ่จำเป็นก็อย่าไปเคาะมันเนาะครับบุงเก บ่ต้องกระแทกเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าความคล่องแคล่วคล่องโตกำลังเข้า ก็จับมือแรกเนาะครับ บ่ทันถึงชั่วโมงเนาะครับ ถือว่าใช้ได้เนาะครับพี่น้อง ส่ำนี้เนาะ ฝีมือเพิ่นเนาะ เก็บภาพมาให้เบิ่งเนาะครับ แต่ว่าก็ยังบ่ลงโป่งเป่งอยู่ ก็เป็นเรื่องปกติเนาะครับ ของมือใหม่เนาะครับ ยังตื่นรถอยู่ เพิ่นก็ตื่นๆ รถแหน่หน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็ความจริงแล้วก็สิให้เพิ่นประจำคันน้อยล่ะครับ เพราะว่าคันนี้เพิ่นก็มีอาจารย์ประจำอยู่แล้วเนาะครับเนาะ เพราะว่าสิให้ประจำคันน้อยสิออกสองทีมเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็เอามาลองเบิ่ง ต้องขับได้คู่คันเนาะครับเนาะ ในรถในบริษัท รถดั้ม รถลาก ต้องขับได้ขับเป็นเบิดเนาะครับเนาะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องรับชมเบิ่งเนาะครับเนาะ เอา เดี๋ยวอัปเดตฝีมือในการทำงานอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ ให้เพิ่นเริ่มเข้าไม้เข้ามือไปกว่านี้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมเนาะครับเนาะ กะกราบขอเป็นกำลังเชียร์แรงใจให้คนขับใหม่เพิ่นนำแหน่เด้อครับผม แต่ว่าเพิ่นยังอ่านงานบ่ทันขาดทันเป็นปานใดเนาะ หรืออาจจะเป็นแค่ว่าเพิ่นอาจจะตักดินได้ แต่ว่าการเคลียร์ลิงการหยังก็สิบ่ทันคล่อง ก็พยายามบอกกันไปเนาะครับพี่น้องเนาะ เอา จวดครับ นั่นละ แม่นละ ดึงไกลๆ เออ เคลียร์ออก เคลียร์ออก ตอน่ะ เคลียร์ออก เยี่ยม ก็ช่วงนี้ก็ยังกำกับกันอยู่เนาะครับเนาะ ยังบอกยังอันนั้นอยู่เนาะครับ ก็ยังปล่อยเพิ่นบ่ทันได้ เพราะว่าเพิ่นเบิ่งแล้วการอ่านงานในการเคลียร์ลิงนี่บ่ทันออกปานใดเนาะครับ หรืออาจสิว่าตื่นหน้างาน ตื่นเถ้าแก่ ตื่นรถ ตื่นนั่นไปก็บ่ว่ากันเนาะครับ นั่นละ เยี่ยม ดึงไกลๆ ครับ ช่วงแรกเพิ่นยังดึงจ่อจ่อๆ อยู่เนาะ ปาดออกบาดนี้ เออ ปาด นั่นละ ก็เริ่มเข้าไม้เข้ามือได้แหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ แต่เพิ่นขับคันน้อยตักดินนี่ถือว่าโอเคเนาะครับ ผ่านอยู่ มาลองคันใหญ่เนาะ เป็นการเคลียร์ริ่งเนาะครับเนาะหน้างาน ขึ้นทางนี่ก็ได้พาทางไปนี่เนาะครับเนาะพี่น้อง ก็ประมาณระยะทาง1 กิโลเมตรเนาะครับเนาะหรือ 1,000 เมตรเนาะครับเนาะ กับโชเฟอร์ใหม่ เอามาฝึกหัดกันไปเพื่อที่สิได้สับเปลี่ยนกันเนาะครับเนาะ ถ้าเกิดว่าอาจารย์เพิ่นบ่ว่างก็พอได้ให้เพิ่นขึ้นแทนเนาะครับเนาะ พอได้บ่มาบ่ได้จอดนั่นล่ะครับยื้อไกลๆเนี่ยล่ะเด้อ เริ่มเร่งเครื่องใส่แล้วครับเริ่มคล่องกับตัวรถแล้วเนาะครับ EP 2ครับผม อัปเดตรีวิวการทำงานเนาะครับคือเพิ่นก็ขึ้นมาได้ระยะทางประมาณ100 เมตรแล้วเนาะครับ ก็ถือว่าขึ้นไวอยู่แต่ว่าก็ยังบ่ทันปานใดเนาะครับเนาะ กับระยะทางเวลาประมาณเกือบ1 ชั่วโมงเนาะครับเนาะ มันก็บ่ได้มีหยังแค่เคลียร์ ขี้หญ้าว่าซั่นนะเคลียร์รูปทางไว้เนาะครับเนาะเพื่อที่สิได้เฮาสิได้ลงดินเนาะพี่น้องเนาะ เอาจังไดก็ฝากเป็นกำลังเชียร์แรงใจให้เพิ่นแหน่เด้อครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ ผ่าน นี่แหน่เด้อครับว่าเป็นจังไดเนาะครับเนาะ ฝีมือพอไปได้พอปั้นพอต่อบอจังซี่เนาะครับเนาะ ก็ฝาก เอากลับมาอัปเดต รอบ3เนาะครับ EP 3ในการทำงาน ก็ถือว่าผ่านมาแล้วก็ใช้ได้เนาะครับเนาะ กับฝีมือ เริ่มเข้าไม้เข้ามือแล้วเนาะครับเนาะ กับการขุดตรงขุดตอก็โอเคเนาะครับเนาะ ฝีไม้ลายมือใช้ได้ เริ่มเข้าไม้เข้ามือเริ่มปุงกี้เริ่มเสียงเริ่มเงียบลงไปหน่อยนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ยังมีอยู่ แต่คือตอนนี้ก็ยัง เงียบเงียบแล้วเนาะครับเนาะ ใน EP นี้ในรอบ3ระยะเวลาการทำงานประมาณเกือบ2 ชั่วโมงเนาะครับระยะทางเกือบ200 เมตร ถือว่าผ่านครับ ใช่ได้แต่ว่าการดึงนี่บ่ทันผ่านเพราะว่าเพิ่นยืนข้างดึงเนาะ จังสิบอกเพิ่นอีกทีหนึ่งครับ วิธีการดึงต้องดึง ยืนตรง ก็ได้ย่างไปบอกเพิ่นเนาะครับว่า วิธีการดึงหรือวิธีการล้มไม้ ให้ยืนไล่เดินเนาะครับบ่ให้ยืนไล่ขวางเนาะครับ ถ้ายืนไล่ขวางนี่ถ้าไม้มันย้อนมาเฮาบ่สามารถที่สิเดินออกได้เลยเนาะครับ ก็คือมันสิทับรถเฮาทันทีเนาะครับเนาะ ถ้าเฮายืนไล่นี่น้ำหนักก็สิกดกว่ากันเนาะครับ ก็คือน้ำหนักมันสิ ยืนได้ดีกว่ากันเนาะครับ ในการดึง ในการถ่วงน้ำหนักเนาะครับ ยืนลายนี่เนาะครับ ไปยืนลายขวางแบบเมื่อกี้ก็คือน้ำหนักมันสิบ่มีน้ำหนักดึงเนาะครับเนาะ มันสิลดแฮง ลดลงไปเนาะครับเนาะ มารีวิวให้เบิ่งเนาะครับ รอบสาม เจอตอ เอาออกได้แล้วครับ ตอหนึ่งเนาะครับ ยังอีกตอหนึ่งเนาะครับเนาะ เพิ่นก็กำลังขุดเนาะครับพี่น้อง EP สุดท้ายเนาะครับ ในการอัปเดตคนขับใหม่ หรือว่ารีวิวคนขับใหม่เนาะครับเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้เนาะครับ เถ้าแก่เพิ่นรับเนาะครับเนาะ เพิ่นคุยกันแล้วเนาะครับ กับเถ้าแก่ ก็คือฝีมือ ฝีไม้ลายมือพอไปได้ มาปั้นมาแปลงมาบอกมาสอนกันอีกนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ น่าจะบ่ใช่ปัญหาเนาะครับ กำ กำ นั่นละ แม่น เอา จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้คนขับแหน่เด้อครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอสวัสดีไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ